โอ้ คนเขมรเริ่มมีความคิดเห็นแตกกันแล้วนะครับ หลังจากที่มีคลิป คนเนี่ยก้มลงไปกราบเท้าฮุนเซนราวกับเป็นกษัตริย์องค์หนึ่ง ซึ่งกำลังเป็นดราม่าฉ่ำๆอยู่ณปัจจุบันนี้ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า เพราะแท้จริงแล้วสมเด็จฮุนเซนเขาก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งทั่วๆไป ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคน ได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังถูกให้ความสนใจและเป็นดราม่าฉ่ำๆในกัมพูชาเขานะครับ คือต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสักวันที่ 29 ของเดือนที่แล้วที่ผ่านมา มันมีการจัดงานที่สถานเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งในพนมเปญซึ่งการจัดงานครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งประธานในการจัดงานครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน สมเด็จฮุนเซนคนดีคนเดิมของคนเขมรเขานั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงบรรดาครอบครัวของเขาด้วยนะครับ ก็คือยกกันมาทั้งญาติโกโหติกานั่นแหละ รวมถึงศรีภรรยาด้วยนะ ซึ่งตอนแรกดูเหมือนกับงานนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ เพราะมันก็เป็นการเยี่ยมประชาชนของฮุนเซนกันแบบธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง แต่มันดันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เป็นประเด็นขึ้นมาในตอนนี้คือ ทางฮุนเซนเนี่ยกำลังพูดให้โอวาทอะไรสักอย่างแล้วก็นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับ แต่เด็กเขมรในบริเวณนั้นนั่งพื้นและรวมถึงครูบาอาจารย์รวมถึงประชาชนในบริเวณนั้นด้วย นั่งพื้นกันหมด แล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการก้มลงไปกราบสมเด็จฮุนเซนกันด้วยนะ ซึ่งเรียกได้ว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยทำตัวราวกับเป็นกษัตริย์เลยก็ว่าได้ ทั้งที่อย่างที่รู้กันในความเป็นจริงเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป แล้วก็ใช้พละกำลังในการยึดอำนาจมาอีกทีนะครับ ซึ่งไอ้ช็อตนี้แหละที่มันทำให้เกิดดราม่าฉ่ำๆเกิดขึ้นเพราะมีนักวิเคราะห์ของเขมรหลายต่อหลายคนรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็รวมถึงเพจของเขมรหลายๆเพจด้วย ที่คิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะการที่เราจะก้มลงไปกราบอะไรแบบนี้เนี่ย คนคนนั้นจำเป็นจะต้องเป็นกษัตริย์หรืออย่างน้อยๆต้องโกนหัวเป็นพระ แต่ถ้าเป็นแบบนายฮุนเซนเนี่ยคือเขาเป็นแค่ผู้นำแล้วก็แต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นสมเด็จ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะต้องไปก้มลงกราบอะไรเขาแบบนั้น มันก็เลยทำให้ในตอนนี้คนเขมรออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างมาก บางคนก็คิดว่า มันก็ไม่เหมาะสมจริงๆนั่นแหละอยู่ดีๆเราจะไปก้มลงกราบสมเด็จฮุนเซนทำไม หรือบางคนก็คิดว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกฝ่ายค้าน พยายามที่จะปั่นข่าวเป็นพวกไม่รักชาติ สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขามีคุณประโยชน์กับประเทศตั้งเยอะตั้งแยะ อุตส่าห์ทำให้สงครามมันหยุดลงและทำให้คนเขมรนั้นรักกัน แต่พวกฝ่ายค้านนี่แหละตัวดีทำให้คนเขมรนั้นแตกแยกอะไรประมาณนี้ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับกัมพูชาเนี่ยตกอยู่ภายใต้การควบคุมของสมเด็จฮุนเซนมาแล้วยาวนานกว่า 40 ปี แล้วตลอดระยะเวลา 40 ปีเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่ทำให้คนกัมพูชานั้นยกย่องเขาว่าเป็นวีรบุรุษอะไรโน่นนี่นั่นหรือว่าเป็นกษัตริย์ทั้งที่กัมพูชาก็มีกษัตริย์อยู่แล้วนะครับนั่นคือกษัตริย์นโรดมศรีหนุ ซึ่งขนาดกษัตริย์นโรดมเนี่ยยังไม่มีใครก้มกราบอะไรแบบนี้เลยนะครับอ้อเผื่อใครหลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆสมเด็จฮุนเซนถึงได้ตั้งตัวเองเป็นสมเด็จได้ทั้งที่เป็นคนธรรมดายศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็ไม่มีคือสมเด็จฮุนเซนนี่แหละแกดันเป็นคนร่างกฎหมายขึ้นมาข้อหนึ่งนะครับมาตราที่ 14 ของรัฐธรรมนูญว่ากัมพูชาสามารถให้ผู้นำตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ได้แต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งอย่างก็คือจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีและแน่นอนฮุนเซนก็ผ่านอยู่แล้วนะครับและการแต่งตั้งกษัตริย์ขึ้นมาเนี่ยจะมียศถาบรรดาศักดิ์เทียบเท่ากับกษัตริย์องค์ปัจจุบันหรือเปรียบเทียบได้ว่าเขาเป็นรัชทายาทของกษัตริย์องค์ก่อนหน้านั้นนั่นเองก็จะประมาณนี้ง่ายๆคือออกกฎหมายว่าให้ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ได้นั่นแหละซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอย่างนายฮุนมาเน็ตลูกของนายฮุนเซนตั้งตัวเองเป็นสมเด็จอีกคนหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่มีคลิปประชาชนเนี่ยก้มลงไปกราบแทบเท้าของสมเด็จฮุนเซนโผล่ออกมาคอมเมนต์แรกก็บอกว่าระวังนะคุณจะโดนคำสาปของบรรพบุรุษเขมรถ้าคุณบอกให้คนเขมรนั้นก้มลงไปกราบเพราะคุณไม่ได้มีเชื้อสายของกษัตริย์ที่แท้จริงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจทำไมสื่อจะต้องรายงานข่าวที่มันเป็นด้านลบของผู้นำของเราด้วยคุณเป็นพวกฝ่ายค้านใช่หรือไม่ต้องการที่จะยั่วยุให้สังคมของเขมรนั้นไม่สงบสุขคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าพวกนักวิเคราะห์ที่ออกมาต่อต้านเรื่องแบบนี้น่าจะเป็นนักวิเคราะห์ที่อยู่จากต่างประเทศพวกคุณนั้นไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับกัมพูชาส่วนคนเขมรก็อย่าไปเชื่อข่าวอะไรแบบนี้ให้มันมากนักพวกเขากำลังก่อกวนคนเขมรภายในประเทศให้แตกแยกกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักวิเคราะห์คุณไม่ควรที่จะออกมาวิเคราะห์ข่าวอะไรโง่ๆแบบนี้ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยกับการรายงานข่าว ทางที่ดีเราควรที่จะช่วยกันรักษาและพัฒนาประเทศของเราน่าจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าออกข่าวแบบนี้เพื่อที่จะให้ได้ยอดไลค์ยอดวิวใช่ไหมคุณไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังทำลายสังคมของคนกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมไม่เชื่อข่าวนี้มันเป็นไปไม่ได้สำนักข่าวไม่มีความเป็นมืออาชีพพวกเขาแค่ปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าช่วยกันรายงานเพจพวกนี้ชอบเอาข่าวปลอมมาลงไม่เคยลงข่าวอะไรที่มีประโยชน์กับประเทศเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตามประเพณีเขมรมาแต่โบราณการเคารพผู้ใหญ่มันก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็อยากจะให้เด็กๆของเราเคารพผู้หลักผู้ใหญ่กันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกถ้าหากจะมีใครสักคนก้มลงไปกราบผู้หลักผู้ใหญ่ของเราถ้าเขาคิดว่าคนคนนั้นเป็นเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวเป็นคุณปู่หรือเป็นคุณตาแต่มันอาจจะแปลกสำหรับคนเขมรบางคนที่รับใช้ชาวต่างชาติเพราะพวกคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมของกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมเพจนี้ชอบเผยแพร่ข่าวโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลอะไรที่ชัดเจนพวกคุณคิดยังไงถึงได้เผยแพร่ข่าวปลอมที่ทำให้สังคมเขมรนั้นมันแตกแยก เราชาวเขมรจำเป็นจะต้องดูข่าวอย่างมีสติและแยกแยะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกคนก็น่าจะรู้สื่อหลายๆสื่อในตอนนี้ถูกควบคุมโดยพวกฝ่ายค้านหรือว่าชาวต่างชาติพวกเขาต้องการให้คนเขมรนั้นแตกแยกกันถึงพยายามกระจายข่าวปลอมซึ่งถ้าหากเราดันทะเลาะกันมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็เท่าที่นะฟังจากคอมเมนต์เนี่ยนะรู้สึกว่าคนเขมรดูเหมือนบางคนจะยังไม่เห็นคลิปนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ต้นตอของสื่อนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาคลิปไปลงนะครับแต่ว่าคลิปที่น้าหาเจอเนี่ยมันไปโผล่อีกเพจหนึ่งซึ่งก็เป็นเพจของสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้านั่นแหละเขาเอามาลงไว้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าคนเขมรได้เห็นคลิปที่มันเป็นคลิปต้นทางแล้วเนี่ยพวกเขาจะทำหน้ากันยังไง เพราะหลายๆคนที่คอมเมนต์เห็นบอกว่ามันเป็นข่าวปลอมซะอย่างนั้นซึ่งนะอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ข่าวปลอมนะครับมันเป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกมาจริงๆแต่ว่าในคลิปเนี่ยคนไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เพราะหลักๆแล้วจะมีแต่คนอวยสมเด็จฮุนเซนเข้าไปนั่งชมนั่งเชียร์นะครับมันก็เลยไม่เป็นดราม่าแต่ทันทีที่มีเพจเขมรหลายต่อหลายเพจเอาคลิปออกมาแฉเนี่ยก็ดันหาว่าเป็นข่าวปลอมซะอย่างนั้นแหม่จริงๆไอ้เพจเขมรทำไมไม่บอกไว้หน่อยล่ะครับว่าเอาคลิปต้นทางมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่กรุงพนมเปญถ้าหากบอกต้นตอมาหน่อยเนี่ยคนเขมรก็อาจจะเข้าไปดูที่ต้นทางนะครับก็น่าจะมีความเชื่อถือมากกว่านี้นะอันนี้คือแคปเอามาแต่รูปแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ลอยๆบางคนก็เลยไม่เชื่อนะครับว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่อยู่ดีๆจะมีคนก้มลงไปกราบสมเด็จฮุนเซนอะไรแบบนี้ก็นานาจิตตังนะครับแต่บางคนก็คิดว่าการก้มลงไปกราบอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ผิดถ้าหากเราคิดว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราอะไรประมาณนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับและอย่าลืมนะถ้าหากชอบคลิปนี้ยกนิ้วขึ้นมาแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยน่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกๆวันนะครับและส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยก่อนแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ